สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมารีวิว Dusty Trip เป็นทริปที่ทุลักทุเล หลังจากเราประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมจะออกเดินทาง แต่ เอ๊ะ เราเริ่มหิวแล้วนี่ เนอะ hunger นี่เรา hunger เรามาข้างหลังบ้าน มาหยิบกล้วยกัน กล้วยน้ำว้า จะทำให้เราหายหิวได้ระดับหนึ่งกินไปแล้วหวับ อร่อยอยู่นะ ไฟฉายก็มีประโยชน์ เอาใส่ไว้หลังรถก่อน นะ เกมนี้ก็คือเราต้องออกเดินทางไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆ ระหว่างทางเราก็จะเจออะไรมากมาย มีของมีอุปกรณ์อะไรเราก็ต้องเก็บเอาไปด้วย นะ มีปืน ใช่ มีปืนอยู่ตรงนี้ เอาปืนไป มีประโยชน์ อาจจะมีศัตรูโผล่มา เราก็ป้องกันตัวได้ นะ เราต้องจัดการความหิว แล้วก็วางแผนการเดินทางให้ดี อ้าว ปิดประตู เอ้ย เดี๋ยวก่อน เรายังไม่หมด มีข้างบนนี้มี ผลไม้อยู่ หยิบกิน เงับ เกือบอิ่มละ นั่นมีเบอร์เกอร์อยู่ตรงมุมนี้ หยิบไป เอาไปด้วย อยู่มากี่วันแล้วเนี่ย กินได้หรือเปล่า ถ้ามันเสียห้ามกินนะ ท้องเสียเลยนะ <laughs> ไป เอาใส่ท้ายรถไป เราพร้อมจะเดินทาง เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ยังไม่ได้ปิดประตู ตึก เอาออกจากรถกระโดดขึ้นมาโผล่บนหลังคาเฉยเลย ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้ามไปฝั่งนี้ ตึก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 ปิดกระโปรงท้ายรถก่อน เดี๋ยว อะไรฝุ่นเข้าลงไป โอ้โห รถคันนี้นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้โห จะปิดประตู ปิดกระโปรงหลุดติดมือมาเลย ไป ได้ไปได้ไปได้หรือยัง ไปปิดประตูเลย ตึก นี่พร้อมเดินทางแล้ว รถคันนี้นี่ สนิมเยอะเลย นะ คันนี้ถ้าเฉี่ยวใครนี่ไม่ตายนะ เป็นบาดทะยักก่อน <laughs> ไป เริ่มออกเดินทาง บนถนนที่เวิ้งว้าง ว่างเปล่า มีแต่ทะเลทราย ขับมาสักพักก็มืด 600 เมตรเอง ไปเรื่อยๆ ความหิวยังอยู่ในระดับที่โอเค มาถึงตรงนี้เราเจออะไรเนี่ย ร้านขายของเหรอ เอาปืนไปด้วย หยุดลุง อย่ามาตุกติก อย่ามาตุกติก มีอะไรเอามาให้หมด เอ้ย เรามาปล้นเขาแล้วเนี่ย มีโดนัท อะไรเนี่ย โอ้พริกหยวก ชิล โอ้ ซื้อด้วย ฝาขวด เราต้องเก็บฝาขวดใช้แทนเงินสด อ่ะ เราเริ่มหิวละ ระหว่างนี้กินเบอร์เกอร์ก่อน ปิดประตู ตึก โอเค อ่ะฝั่งนี้ปิดประตูด้วย ปิด เอ๊ะ เราไปเปิดตอนไหนเนี่ย ปิด ตึก นั่นแหละ ปิด เอ้ย เอาหลุดติดมือมาอีก นี่แหละ นั่น อย่างนั้น กด F เข้าไป ไป ฝั่งนี้ เอ้า ปืนเราอยู่ตรงนู้น โอ้โหไม่หล่นได้ยังไงเนี่ย ไป เก็บปืน เก็บปืน ไม่ได้เลยของสำคัญ เอาปืนไปด้วย ตึกตักตึกตักตึกตักโอ้โหมันว่างเปล่าเวิ้งว้างมาก เอาวางไว้ข้างคนขับเนี่ยแหละเอ้า เอาวางไว้ตรงนี้ เผื่อเมนฉุกเฉินเราจะได้หยิบออกมาได้ อ้าวปิดประตูโอ้อ้าวลืมปิดประตูหลัง ลุงลังจริงๆ เปิดก่อน โอ้มือไขว้ด้วยใช้มือขวาเปิดประตูมือซ้ายจับพวงมาลัย ไปดีๆ ตึก ยังไม่สนิท ตึก ตึกยังไม่เข้าตึก โอ้โหเช้าแล้วเนี่ย ยังไม่ไปไหนเลย700เมตร ลุงลังจริงๆว่าจะออกเดินทางได้ เอาปิดตึก ไป เอาเบรกมือลงก่อนตึกนี่แน่ บึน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 ไประหว่างนี้เราก็เจอ เหมือนเป็นกาลาส ที่ซ่อมรถอะไรสักอย่าง แต่มีของมากมายเลยให้เราหยิบไปใช้ได้ และต้องมีปืนไว้ด้วยเผื่อมีตัวอะไรโผล่ออกมานะ เอ๊ะอะไรดุกดิกดุกดิกตรงนั้น เอ๊ะแต่เราเจอขนมปัง โถส้วมเอาไปทำไมไม่เอา ตรงนี้มีอะไรเนี่ย AMMO น่าจะเป็นลูกปืน เอ๊ะ โอ้มีที่มองกลางคืนด้วยโอ้แอปเปิลกินก่อนเลยงับ ดี โหปืนอันนี้สนิมเยอะมากเลย วางไว้ตรงนี้โอ้มีขนมปังตรงนี้อีก ดี วางไว้ตรงนี้ มีอะไรอีก ขนมปังกินก่อน เกือบอิ่มเนี่ย เกือบเต็มเลย ไป ปืนสนิมอันนี้ จะยิงออกไหมเนี่ยมันจะลูกมันจะ ติดขัดหรือเปล่าไปยิงไม่ออกได้นะเฮ้ยอันนี้ไงฝาขวดเราต้องเก็บไป มีประโยชน์เอาไว้ไปซื้อของร้านลุง นี่ ตึก2อันแล้วมาดูทางนี้สิมีอะไร ลูกปืน ลูกปืนไม่เอาเรายังไม่เอาเอาฝาขวดก่อนจุ๊จุ๊โอ้โหตรงนี้ได้เยอะเลย ได้ตั้ง5อัน มอไซค์นี่ขับได้ไหม อ่ะขนมปัง เราต้องเอากระเป๋าออกมาวางสิ ของชักเยอะแล้วนะ เปิดกระเป๋าก่อนตึ๊บ เอาขนมปังใส่ เอาขนมปังใส่มา นั่นแหละตรงนี้แหละปุ๊บกด F เอาปืนใส่ได้ไหม มีน้ำมันตรงนี้ด้วย ใส่โอ้ไป เอากระเป๋าไป แล้วปืนอ่ะ เอาปืนไปด้วยไหม โอเค เราเอากับน้ำมันเราจะเอาน้ำมันไป เอาปืนวางก่อนถือได้ทีละอย่าง โอ้แล้วถ้ามันมีใครโผล่มาตรงนี้เราทำไงนี่ อ้าววางก่อน เปิดตึก โอเคหยิบน้ำมันมาอุ้ยเอาเข้าไปท้ายท้องรถ ดีๆ ใส่เติมปุ๊บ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  เต็ม แต่คิดว่าน่าจะยังเหลือน้ำมันอยู่ในถังอยู่นะ เราจะเอาไปด้วย ปิดฝาน้ำมันก่อน เก่ามาก เปิด เอาไปด้วย เผื่อระหว่างทางน้ำมันหมด เราจะได้ไปต่อ ไปดูสิ ไปดูต่อที่อะไร นี่ เอาไว้มองกลางคืน แว่น อะไรเนี่ย กระเป๋า เอ้ย ไม่ใช่ กระทะ กระเทียม กินเลย สดๆเลย โอ้โห กลับมาบนรถต่อ วาง ปืนวางไว้ข้างๆนี้แหละ ลืมปิดประตู ลืมปิดกระโปรงรถ เดี๋ยวของปลิวหล่นหาย สำคัญอยู่ ไปกันต่อ ตอนนี้มา 900 เมตร ตึก เอ๊ะ ประตูยังปิดไม่สนิท โอ้ ใช้มือขวาปิด มือซ้ายถือพวงมาลัย ตึก ไปต่อ ดืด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  น้ำมันยังเยอะอยู่ เหลือพอวิ่งได้ไกล เอ้ย ตรงนี้อะไรเนี่ย เหมือนเป็นที่ซ่อมอะไรสักอย่าง มีปล่องไฟด้วย แล้วมีลุงยืนอยู่ เขาเป็นมิตรหรือเปล่า เขาอยู่เฉยๆนะ ดูไม่มีอะไรนะ ดูไม่มีปืนนะ แต่เราก็ไว้ใจไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห อุกกาบาตตกมาเหรอ อู้ อุ้ย อุ้ย ถ้ามัน โอ้โห ถ้าโดนรถเรานี่ ตายแน่ๆ เราถอยก่อนดีกว่า ถอยก่อน ถอยก่อน อุ้ย โอ้โห มันใกล้เข้ามาหรือเปล่านี่ เดี๋ยว ถอยก่อน โอ้ อยู่บนทรายช้าหน่อย กึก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  โอ้โห มันใกล้เข้ามาแล้ว ลุง ลุง ขอเอารถทิ่มเข้าไปหน่อยได้ไหม อุกกาบาตมันจะมาหล่นมาโดนรถมันจะพัง เข้าไปเลยนะ ตึก โอ้โห หัวทิ่ม ที่ไม่พอ เอาอีกทีที่เขาเข้าไปตรงนั้นน่ะ ลุงหลบไปหน่อย หลบไปหน่อย จะหัวทิ่ม เอารถทิ่มไปตรงนั้น โอ้โห ไม่พ้น อย่าลนสิ เอาไหม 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 อีกที อีกที โอ้โห โอ้โห ไม่ได้แล้ว อ้าว อ้าว โอ้ย อ๋อ มันหมดแล้ว ไปแล้วลุง อุกกาบาตหมดแล้ว เราไปต่อ จะได้ไม่เสียเวลา มา 1 กิโล 1 กิโล ไปเรื่อย โอ้ย นั่นมีหอคอยอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปดูสิ บนนั้นมีอะไรบ้าง เอาละ จอด จอด ไป เปิดประตู เฮ้ย มีคนยืนอยู่ตรงนั้น ไหนลองไปสิ ของสำคัญห้ามลืมปืน หยิบสิไม่จะนั่งไม่ได้จะนั่งหยิบ เอ้ามานั่งบนรถต่ออีก เอ้า กดผิด เอ้ยมือติดมือติด เอ้ยยังไงเนี่ยโอ้โหกว่าจะลงมาได้เอามือยาวมือติด เดี๋ยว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  เป็นมิตรหรือเปล่าคนนี้เป็นมิตรหรือเปล่า เล็งหัวไว้ก่อน ถ้ามาเราจะได้ยิงได้ นี่ แกเป็นใครอะนี่ยิงไปก่อนเลย <laughs> โอ้โห หน้าตาดูดุร้ายไม่น่าจะเป็นมิตรยิงก่อนเลยครับตีตีเอ้ยนี่แน่ โอ้โห เหมือนเป็นซอมบี้โอ้โหมืดแล้ว มืดแล้วครับ โอ้โหสุริยคราส มืดเลย เอาไงดีเราจะขึ้นไปไหม มันดูน่ากลัวนะ ถ้ามีตัวอะไรอยู่บนนั้นแล้วเรา ยังไงอะ เรากลับไปที่รถไหม เฮ้ยไหนๆมาแล้วไปเถอะไปเถอะ ถ้าเรามีปืนนี่ใครโผล่มาเราก็ยิง อุ้ยอะไรอะแดงๆอะไรอะเราโดนอะไร เอ้ยเราโดนอะไรอะ ไหน ลงไปดูใหม่สิมันมีอะไรอะ อะไรอะ ตกใจกลับไปที่รถก่อนเฮ้ยเนี่ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ผมโดนอะไรครับ อะไรแดงๆ อันตรายมาก แต่มันก็เช้าแล้วนะ มันโดนอะไรไม่รู้ อยู่ดีๆก็โดนยุงกัดเหรอ ยุงกัดทำให้เลือดลดเหรอ ไม่น่าจะใช่นะทะเลทรายแบบนี้ไม่น่าจะมียุง ไปขึ้นมาตึกตักตึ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 กไปดูที่บนนี้มีอะไรบ้าง ไปดูดิตึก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  โอเค อ้าวจะเปิดประตู มีมือเดียวเหรอ <laughs> ต้องทิ้งปืนก่อนเปิดประตู ปุ๊บหยิบปืนก่อนเผื่อใครโผล่มา นี่ โอ้โหวันนี้มีของเยอะเลยกำลังหิวอยู่พอดี มีอะไรบ้างนี่สำรวจก่อน โอ้มีนี่โดนัท โอเควางปืนกินก่อน งับ เกือบเต็ม เยี่ยมเลย พริกหยวกกินด้วยงับนี่แน่ เราต้องกินให้ครบ5หมู่ คาร์โบไฮเดรตแล้วก็ผักโอ้ระเบิดดีดีดีเอาโหล้อรถ เผื่อยางแตกเหรอเอาไปใส่ล้อได้ด้วยนะ ไปเปลี่ยนล้อนะ ดูสภาพรถแล้วคงวิ่งได้ไม่ไกลเดี๋ยวต้องมีอะไรพังนู่นนี่พังนะ ต้องมี เอาวางกระเป๋าก่อนพึบนี่อย่างนี้ จะได้เอาของใส่เอาระเบิดก่อนเลย ชอบอะไรของแรงๆเนี่ยดีมา เผื่อเจอคนเถื่อนก็ปาใส่ปุ้งเลยนี่เอาวางไว้บนกระเป๋า โอ้น้ำมัน ปืนโอ้อันนี้ดูดีหน่อย คราวที่แล้วโอ้โหสนิมเขลอะเลย เอาวางไว้บนกระเป๋านี่ อะไรอีกโอ้เครื่องยนต์ก็มีโอ้ อะไรเนี่ยพายุหิมะโอ้โห หรือว่าไอ้ที่เราโดนแดงๆนั่นพายุหิมะ นี่ถ้าเราออกไปอาจจะตายได้นะเนี่ย ไปดูหน่อยสิ โอ้ยลมมันมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ไม่โดนไม่เป็นไร โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลย เอาละเราอยู่บนนี้แป๊บหนึ่งก่อนให้ พายุทะเลทรายมันหายไปก่อน อย่างน้อยเราก็อิ่มท้องอยู่ตอนนี้ และบนนี้ก็มีอาหารอยู่ด้วยอ้าวช็อกโกแลต กินไปเลย พิซซ่าเหลืออีกหนึ่งชิ้นใครกินทิ้งเอาไว้ เอาวางไว้สิ เสียหรือยังเนี่ย พิซซ่าน่าจะอยู่มานานแล้วนะ มาเลยเอาไปก่อนเอ้ยเอาเหวี่ยงไปเอาโดน ระเบิด TNT กระเด็นไปเลย เอา เอาปิดกระเป๋าก่อนตึ๊บไปเอาพิซซ่าไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเหรอ เอาพิซซ่าไม่ได้ไปด้วยเหรอ เอาปืนไป ไม่เป็นไร ยังหิวเอ้ยยังอิ่มอยู่ มีอะไรอีก พายุทะเลทรายสงบละ เราลงมา น้ำมันในสิ่งสำคัญ เอาใส่ท้ายรถไปด้วย เปิดไปด้วยเอ้ยโอ้โหไม่ได้ใส่เบรกมือ เอารถไหลไปเลยชนไปไป เฮ้ยเรียบร้อย มันก็จะประมาณนี้นะทุลักทุเลหน่อย เกม Dusty Trip เราจะต้องเจออะไรอีกมากมายอยู่ข้างหน้า ก็จะประมาณนี้เจอของก็เก็บ อาหารปืนต้องมีพร้อม เราต้องเจออะไรอีกมากมาย แล้วเจอกันอีก Dusty Trip บุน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 